อ่ะพูด
วันนี้ผมจะมาโชว์การ จับ จระเข้ด้วยมือเปล่า เรามาดูใกล้ๆกันเลยครับ เรียกก่อน เรียกเรียกเรียกมันนี่มามา นะครับ ตอนนี้ ขึ้นมาแล้ว นะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นการช้อนตัวมันขึ้นมา ก็ตอนแรกมันจะหนีครับ มันจะหนีพี่ต้องดูดูปลาไม่ต้องกลัวกล้องหายหรอก ไม่ต้องกลัวกล้องตกน้ำ บ้านรวยซื้อใหม่ นะ นี่คือ มันชอบหนีมากเลย ไอ้นี่ กันครับ โชว์ การจับจระเข้ที่เหนือชั้นของ
ว้า
เดี๋ยวก่อนนะครับ ตอนนี้
หนึ่งนาทีผ่านไปมึงยังไม่ได้
มันกวนตีนมากเลย ครับสังเกตหนังหน้ามันฮะ มันไม่ให้จับนั่นเอง เรียก อันนี้คือการ ยังไง
โห
มันน่ารักมาก
นานเหลือเกิน
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
เอาใหม่นะ
ไม่ต้องก็อัดยาวไปเลย ไม่พี่ให้ชายพี่ให้ชายตัวมันเนี่ย เห็นปะ
เห็น คนน่ารักอะ
รักตายห่าเลย
คงไม่ซื้อฮิปโปมาเลี้ยงวะ <laughs> น่ารักเลยอะนะ เออทำไมไม่ซื้อมาเลี้ยงวะ
เช้ามายื่นกล้วยให้
<laughs> ขัดฟันเนี่ย
ฟันเหลืองอ้อยเลย ไม่โพเลย
เคยเคยดูวิดีโอว่าที่มันกัดกันอะ ฮิปโป
ไม่จับอ่ะ มานี่
มึงอย่าเพิ่งนี้ให้มันขึ้นมาก่อนเออมาแล้ว แม่ปลาอู่ทอง เซียนไป เซียนของมึง พูดอะไรหน่อยครับ
มาจับยากมาก จากใจเลย
ไม่ได้ยังไม่ได้ อยากมีส่วนร่วมนะครับตอนนั้น ไปไหนแล้ว
ถ่ายอะไรบ้าเลยนู่นเลย
เอล <laughs> พอยังเนี่ย ขึ้นมาเยอะเอามาแล้ว โอ้โห
พอละ แค่นี้แหละ